กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนาย Bon Ball แชนแนลนะครับเกม Modern Warship นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเราไม่มี intro นะเริ่มเลยนะครับ อยู่กับเจ้าเรือดำน้ำเล็กพริกขี้หนูนะครับนะเจ้าเรืออ่า CN Type หกสามหก นะครับนะก็ผมอัพเต็มแล้วนะ ใช้เงินประมาณ เจ็ดแปด ล้านได้นะครับ รวมราคาซื้อด้วยนะนะครับ ก็เรือนี้ผิดผลิตเมื่อ สองพันสิบหก นะครับนะยาว เจ็ดสิบสาม เมตรเองนะครับ กว้าง เก้า เมตร ลองเดินนับเก้าเอาเองได้เลยนะ น้ำหนักเบามากนะครับ แล้วก็เลือดนะครับ เจ้าตัวนี้เลือดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน ใช้ได้นะครับ เปรียบเทียบกับลำอื่นได้อยู่นะครับ เป็นเลือดที่น้อยมากนะครับ แต่มันเร็ว มันได้ความเร็วนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนความเร็ว สิบเจ็ดจุดเจ็ด ครับ ไวมากนะครับ แป๊บเดียวถึงเรือฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ แล้วก็ความคล่องแคล่ว สามจุดเก้า ให้มาน้อยนะ สมมติเปรียบเทียบกับเรือลำอื่นเห็นไหมครับ ให้อัพเต็ม สามจุดเก้า นะครับเรือลำอื่นเคิร์กก็ซีวูฟก็ห้าและอะไรอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรดาร์ สิบหกจุดหก นะครับนะส่วนโซน่า หนึ่งจุดหก ครับใช้ได้อยู่นะครับ ข้อดีของเรือลำนี้เลยคือดำน้ำนานมาก สองร้อยยี่สิบเจ็ด วินะครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ โอ ทู นะ ไม่รู้นับเป็นวิหรือเปล่านะครับ คือดำไปจากจากฝั่งเราครับ ไปถึงฝั่งเขาเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่โผล่เลยนะ สามารถจมเรือบรรทุกเครื่องบินได้ลำหนึ่งด้วย ผมพกมาวันนี้ก็เป็นนะครับบาร์มอสกับ ที เอ อ่าให้เพื่อนดูไปไวๆแล้วกันนะ บาร์มอสกับ ที เอ นะครับ เพราะว่าแรงสุดนะครับ cooldown นะครับ ใช้ได้นานอยู่นะครับ แต่แรงแรงแน่ๆ เรือเราคือเน้นเข้าไปหาเป้าหมายนะครับ ใกล้ๆแล้วยิงประชันตรงหน้าเลยนะครับ ไม่ต้องยิงไกลๆนะนะ เพราะเราไม่มีกระสุนเยอะขนาดนั้น ไม่ใช่เคิร์กนะครับ ไม่ใช่ซีวูฟเนาะไปไปดูในเกมกันนะครับ ตัวเกมนะครับ ในเกมเราก็ตานี้นะครับ เราก็เหมือนเป็นพระเอกเลยนะนะ เพราะว่าในเกมเนี่ยจะมีเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับสองลำนะครับ ซึ่งเป้าหมายของเราคือตรงยาวอย่างเดียวครับนะเดี๋ยวผมจะไปดูให้นะครับ เรือบรรทุกเครื่องบินเขามีสองลำ เราก็จะตรงยาวไป แม่เลี้ยวเป็นปลาเลยซ้ายขวาซ้ายนะ ซ้ายขวาซ้ายเอาซ้ายขวาซ้ายค่ำคืนยืนกลางถนนโบกให้รถยนต์เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย หน้าที่ของจราจรไม่ได้พักผ่อนนอนหลับก็สบาย รถเก๋งให้วิ่งด้านขวามอเตอร์ไซค์วิ่งมาให้โบกด้านซ้าย เอาซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายเงินเดือนไม่พอกูตั้งด่านเอาก็ได้ เฮ้ย ช็อตเองซะงั้นตึงโป๊ะ <laughs> ไม่มีมุกจะเล่นแล้วครับอ่ะไปเราไปทำหน้าที่ของเราต่อนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ก็คือเป็นมุกเฉยๆนะครับ ไม่ได้พาดพิงอะไรกันเนาะไปกันต่อครับ ก็อ่ะเป้าหมายเราเจอดันแคนเราปล่อยตอร์ปิโดไปก่อนครับดันแคนลำนี้ก็คือบอกเลยว่าดื้อๆเอ้ยเรียกอะไรซื่อบื้อเอ้ยไม่ใช่ถูกแล้ว อ่ะไม่ได้ว่าเขานะก็คือเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะโดนเราไปสองดอกนะเนี่ยนะครับแทบจมนะนะดูดิโอ้โหโดนไปสองดอกตอร์ปิโดเอาปล่อยบาร์มอสไปจบครับน่าจะแตกนะเพื่อนๆ โอเคแตกหนึ่งครับไปลำต่อไปครับเป็นเรือเติมซะด้วยของอิตาลีนะครับไป ยิงไปเลยครับบามอสเรือลำนี้ลำนี้ดีครับดีตรงที่ว่าเราดำไปแล้วเกือบเกือบหมดเกือบมิดแล้วยังปล่อยจรวดได้อยู่นะครับไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะบามอสหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ยิงตอร์ปิโดใส่เขาเลย น่าจะประมาณสี่ลูกน่าจะแตกนะครับสี่ลูกสี่ลูกประมาณเนี้ยสี่ลูกห้าลูกนะ น่าจะแตกแต่มีเพื่อนมาเสริมนี้ผมว่าแตกเร็วแน่นอนครับ โอ้โหแป๊บเดียวแสนหนึ่งแล้วเห็นไหม นะครับแป๊บเดียวเองนะครับครับนี่นะครับไปต่อกัน ปล่อยบามอสไปครับ โอเคน่าจะจบนะโอเคเราโดนโดนหนึ่ง burst นะครับไปเราก็จบไปนะมีคนลาดไปเป้าหมายเราต่อไปก็ลำนั้นเลยครับ Queen Elizabeth นะครับปล่อยบามอสไปแล้วดำนะครับ นะครับขึ้นมาจะยิงได้หนึ่งลูกครับแล้วพอเรายิงได้หนึ่งลูกมันจะวนกลับมาอีกหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ลงไปอีกหนึ่งลูกก็ได้นะครับมันยิงได้ประมาณสามลูก สองถึงสาม ลูกนะครับถ้าเราผุดผุดโผล่นะ แต่เราก็เล่นตอร์ปิโดเราไปก็ได้นะครับตอร์ปิโดใช้ตอร์ปิโด ที เอ เพราะว่ามันแรงจริงนะครับนะ ถึงมันจะน้อยกว่าแต่มันแรงถ้าโดนนัดหนึ่งนะครับแต่ข้อเสียคือถ้าไปเจอพวกซันตรงแล้วมันยิงมันยิงระเบิดได้นะนะครับเพราะฉะนั้นก็ เราจะเสียหายเหมือนกันถ้าคนเล่นเครื่องบินเก่งๆนะมันจะสลับไปสลับมาผมไม่รู้เขาสลับกันยังไง <laughs> นะครับเป็นผมตาลายน่าดูเลย นะครับอืมโอเค มาจมครับแตกครับเหลืออีกลำหนึ่งครับอ่ะเหลืออีกสองลำครับเราก็ ไม่รู้ว่าจะจะทันเราหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคครับด่านนี้ผมชอบอย่างหนึ่งมันสว่างครับนะ เล่นแล้วมันสว่างนะครับ โอเคเรายังล็อกเป้าไม่ได้เขาน่าจะอยู่หลังหินอย่างนี้เราต้องโผล่ครับ โอเคเราโผล่มา เสร็จเราแน่ๆนะครับ นี่เบิกด้วยนะครับ โอเคแคปรี่ไม้ยิงซะดีๆนี่ครับบามอสเนี่ยมันแรงจริงนะครับยิงไปนี่สองหมื่นสามพันเลย นะครับ แล้วก็เขาก็จุกตัวกันอยู่สองคนไม่รู้ว่าทำอะไรกัน นะครับไม่ยอมหลบหลังหินนะเขาน่าจะแบบ นะครับ น่าจะแบบมือใหม่อยู่ แต่เราก็เดี๋ยวจะหาว่าเราตบเด็กแต่เรามารีวิวเรือให้ดูนะว่าเรือลำนี้มันเป็นยังไง คือเล่นถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับเล่นได้ในระดับหนึ่ง นะครับให้ให้คะแนนเต็มสิบผมให้ให้แค่หกพอ นะครับแต่เรื่องความเร็วผมให้เต็มสิบเลยนะ เป็นเรือดำน้ำที่เร็วใช้ได้เลยนะครับ นะแล้วก็เรื่องความเร็วกับ โอ ทู ผสมกันนี่คือเป็นที่ที่หนึ่งแหละ นะครับแต่เรื่อง missile กับตอร์ปิโดผมผมผมให้แค่หกพอ นะครับถือว่าธรรมดามากนะครับยิงได้ burst หนึ่งอย่างละ burst นะครับมันมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ โอเคเหลือลำสุดท้าย นะครับเราจะต้องทำให้เขาแตกนะไม่งั้นเดี๋ยวเราแตกก่อนนะ อ่ะแตกเรียบร้อยครับทำ damage ไปสามแสนห้านะครับจมไปสองลำเท่านั้นเองนะครับโอเค อี เอ็กซ์ พี หมื่นสี่นะครับ ป่ะ เพื่อนๆชอบก็สามารถซื้อลำนี้มาได้นะครับมาเล่นกุกกิกได้นะสำหรับคนที่มีเงินเหลือๆนะ นะคนที่เงินไม่เหลืออย่าไปซื้อมานะครับเพราะว่าคุณอาจจะเซ็งไปช่วงหนึ่งนะครับกว่าจะเข้ามือนะ ถึงเข้ามือแล้วก็ ไม่รู้สินะครับผมมองว่า เคิร์กยังเฟี้ยวกว่าเพราะเคิร์กมัน buff มานะครับแต่ก็อยากให้รีวิวเรือดำน้ำให้ทุกคนดูครับหลายๆลำนะเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจได้เนาะโอเคไปดูต่อเกมที่สองครับ นะครับเกมนี้นะครับเป็นที่โล่งนะครับแปลว่าเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับชัดเจนก็คือตรงไปหาเขาด่านนี้ผมเกลียดสุดและเรือดำน้ำนะครับเพราะว่าเขาตรงมาหาเราได้เลยไง นะครับตรงมาง่ายๆเลย แล้วถ้าผมเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินด่านเนี้ยนะครับผมจะต้องโดนก่อนแน่ๆนะครับโอเคเราก็ตรงไปหาเรือบรรทุกเครื่องบินครับเป้าหมายเราเหมือนกันนะครับโอเคเบิร์กนะครับ เราปล่อยบาร์มอสไปเยี่ยมชมเขาหน่อยครับเขาไม่กดฟูแฟร์ด้วยนะ นะถ้าเขาไม่กดอย่างนี้มีสิทธิ์เข้าเข้าหน้าเลยนะ นะครับโอเคเขาเคลียร์ได้นะครับ เราปล่อยครับมิด มิด <laughs> ไม่ใช่มิดมุกตรึงตึงโป๊ะ <laughs> ขอโทษทีครับที่พูดเพี้ยน <laughs> โอเค เราก็ตรงไปหาเบอร์ก่อนครับเรายังไม่เห็นศัตรูของเรานะอีกลำหนึ่งนะครับโอเคเราเห็นเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วครับนะ เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้นะครับคุณเนซอฟนะครับรัสเซียเนาะไม่รู้ buff หรือเปล่านะสังเกตดีๆเรือรัสเซียจะชอบ buff นะครับเพื่อนๆอ่าโอเคเรายิงยับยับไปเลยครับ ยิงยับยับในที่นี้คือ cooldown เสร็จก็ยิงนะไม่ต้องไปกดรัวแบบผมนะเมื่อยมือนะครับรอ cooldown เสร็จก่อนเห็นไหมครับเห็นหน้าจอรูปเป้าไหมครับมันจะมีบอกอยู่ว่า cooldown เสร็จไม่เสร็จนะถ้า cooldown ไม่เสร็จมันก็จะเป็นสีเขียววิ่งวนอยู่งั้นนะครับ แต่ผมติดเกมยิงไงเพื่อนๆเคยเล่นเกมยิงมาใช่ไหมมันต้องกดรัวๆเนาะ มันเป็นซะอย่างนั้นนะนะ โอเค สงสัยคูเนซอฟก็น่าจะจมแบบโดยเร็วนะครับตอนนี้ผมทำ damage ไปแสนหนึ่งแล้ว นะครับเป้าหมายผมต่อไปก็เคิร์กครับนะครับ เจ้าเคิร์กลำนี้นะครับถ้าจริงๆถ้าเขาเล่นเป็นนะผมอาจจะจมไปแล้วนะ นะไม่ใช่เล่นเป็นหรอกนะคือถ้าเชิงเขาดีนะครับ แต่เป็นว่าอันนี้ผมก็ชั้นเชิงก็ประมาณนึงอะครับเรือดำน้ำก็คือหลบซ้ายขวาแบบเมื่อกี้ครับซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายค่ำคืนยืนกลางแฮะเล่นไปแล้วไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ไม่มีใครทักเลยทักตัวเองก็ได้ โอเค ก็อ่ะเรือดำน้ำลำนี้เราก็ปล่อยตอร์ปิโดไปครับนะ นะครับถามว่ามีคนมีถ้าเกิดมีคนถามผมว่าไม่ทำไมไม่เล่นตอร์ปิโดที่ไม่นำวิถีลองเล่นแล้วครับไม่ค่อย work นะครับว่ามีลูกเดียว นะบทบาทไม่ค่อยมีผมลองเข้าไปแล้วกว่าจะได้ยิงโดนศัตรูก็นู่นอะนะครับต้องไปถึงใต้เรือเขาเลยนะครับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะฉะนั้นใช้ตอร์ปิโดนำวิถีดีกว่านะครับ แต่ถ้าเล่นสนุกสนุกก็ได้นะครับเขาโผล่แล้วแล้วก็ จะจัดให้เขาหน่อยนะ รู้จักไหมบามอสโอเคเขาไม่โผล่นะ ต่อครับเบิกเบิกลำนี้สมควรจมได้แล้วแหละอยู่มาตั้งแต่ต้นเกมแล้ว <laughs> นะครับก็เอาไปหนึ่งลูกนะครับจมไม่จมเดี๋ยวรอดู นะครับยิงไปโอเค ตอร์ปิโดครับอีกลูกหนึ่งน่าจะจมนะครับ เลือดเคิร์กมันแสนกว่าใช่ไหม ก็น่าจะจมแหละดอกเนี้ยนะครับโอ้ไอ้นี่ โอเคไม่จมเว้ยเพื่อนต้องอีกดอกหนึ่ง โอเค เคิร์กเป็นไงเคิร์กไปแล้วโอเค ไปต่อครับ ยังไม่แตกอีกนะเพื่อนๆเอาเราปล่อยทิ้งไปอีกลูกนะครับโอเคแต่เขาแตกแล้วไม่ต้องเสียตอร์ปิโด อ่ะ นี่ครับเรือเจ้าปัญหาใน tier สองครับ Independence นะครับ วิ่งไวมาก วิ่งไวพอๆเกือบๆจะ ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเท่า อาร์ เอฟ Rune หรือเปล่าหรือว่า อาร์ เอฟ Rune เร็วกว่า นะแต่ผมว่าวิ่งเร็วมากครับตอนแรกๆผมใช้เรือ Independence Farm นะ ขึ้น tier เลเวลสิบอะครับเขาแถมให้ฟรีเนี่ยฟาร์มมันถึงเวลสิบก็มาเริ่มดัน clan นะครับ เก็บเงินให้ได้ดัน clan เก็บยากอยู่เหมือนกันนะ ตาละแปดเก้าหมื่นเนี่ย โอเค ยิงเข้าไปครับเขาไม่น่ารอดครับสภาพ แล้วเรายิงขนาดนี้แล้วนะ เขาไม่มีอะไรจะมาสู้เราแล้วมั้ง <laughs> โอเคครับเราก็ ปล่อยบาร์มอสไปครับ นี่ครับเอาปล่อยไม่ได้ติดน้ำ โอเคเราก็น่าจะจบเกมแล้วครับเพื่อนๆนะครับหลักๆเกมนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับหน้าที่ของเราคือตรงเข้าไปจมเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ แล้วก็ล่าเรือดำน้ำนะครับอ่านว่าวันนี้จบกันไปกับการรีวิวนะครับ CN Type หกสามหก นะครับไว้เจอกันใหม่ครับฝากกด Subscribe ด้วย แล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะเพื่อนๆเจอปืนบาย